ครับสวัสดีครับผมสายสินวงคำเหลานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ช่องของแชมป์ ยโสชาแนลนะครับ วันนี้ผมจะไปพาไปพบกับน้องชายของผมนะครับ อีกคนหนึ่งรูปหล่อมากเลยทีเดียว ตามผมมาครับ นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เออผมก็เป็นน้องชายพี่สินอีกคนหนึ่งนะครับ
ยังหมวกคืนเขา
หัวกู หัวกู
อ้าวนี่พี่แดงชิงร้อยนี่
เอานี่พี่แดงจริงๆเลย
อ้าว หมวก ครับหมวกผมนะครับหมวกผม ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ยืมใส่แต่พี่แดงก็ทนไม่ไหวนะครับเออ
ไม่ผู้ใดนี่
ว่า
อยู่บ้านแค่เรา
เออเออ
โอนให้ออก โอนให้ออก ปั๊บเนี่ย
เออ
บักนี่แพ้เขาตลอด
เยี่ยม
พอเขาแพ้ปั๊บ โทรศัพท์มา เขามาเลย
เออ
เนี่ยตัวเขามาเลย
เออ
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
เออ
อ๋อนี่พี่พูดป่ะนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ซ่องยังครับเนี่ย
เออ
เออสวัสดีครับคุณแซมยโสนะครับ มีเพลงหลายเพลงมวนๆนะเนี่ย
อันนี้
เออขั้นแคว
ไม่ขึ้นยิบมึงหน้าตาบ่หน้าซื้อไม่ขึ้นเลยเนาะ
ซื้อยังครับ
โอ้ย
รวม
บักสำรวยไปซั่น
เออเขาเรียกไม่ขึ้นอีสาน
อันน่าจะแล้วน่าจะมีช่องแล้วสำรวยซวยแล้วยังสิเนาะ
อันนี้ข่าวว่าไอ้ไอ้นักมวยอยากจากสปปลาวซื้อยังก่อน
อ่า
เออน้องไม่
น้องไม่คิด
น้ำของ
คิดน้ำของ
แล้วเจอน้องในเจอน้องใน
อันนี้
เจอ
ฉายายังก่อน
เจอกันครับน้องในสิทธิ์ลำทอง ชื่ออะไรนะ
เอออันนี้นี่อ่าแนะนำตัวก่อนว่า
อันนี้ใคร
คือไมเคิลปุ๊นะครับ
ไมเคิลซกเล็ก
ตอนนี้ไอ้หม่ำเปลี่ยนชื่อเป็นไมเคิลซกเล็กนะครับ ติดตามชมนะครับ
เป็นยังคือเอิญว่าไม่เคยซกเล็กครับ
เรากินมะก่อยดู <laughs> ซกเล็กก็
แตก
หน้าตาหน้าตาเรา
มึงหน้าตาไม่ได้กินลาบเก่งครับเนาะ
แต่ก่อนอ้วนเลย
ครับเดี๋ยวนี้
ถ้าเราอยากจะผอมเราไปกินร้านลาบสแต็กแดกตับ
อุ้ยอันนั้นของอีโปงล่าง
ข้างล่าง
ของอีโปงล่าง
พร้อมเรากินกินร้านแล้วเราผอม ขี้แตกตลอด
ไอ้ที่พร้อมมันเป็นมันว่ามีเป็นรถหุ่นรถอย่างนั้นวะขี้แตก ไปเว่าบาปเราอีดเรา
แซ่บแซ่บแซ่บ
เราแซ่บ
ไปออกกับคุณหมาม่าสายสิงคโปร์
อันนี้ก็ไปเนาะ
ประกบไปประโมทนะเรื่องเลิฟเลยร้อยเอ็ด
อืมแมนแมน
พวกเอง
โมเมนต์พวกเองอันนี้ด้วยด้วย
พวกเองตายแล้ว
พวกเด็กไปแล้วครับ
เมื่อไหร่มึงจะไปกับพวกเอง
อ๋อไปอยู่นานครับไปสบายเลยครับ
เอออันนี้อันนี้นี่ เขาไม่ใช่คนบ้านะ
เขาเป็นคนสติ
ไม่ ถามเขาเลยคุณหมอเรียกคุณว่าอะไร
คนไข้
เห็นไหม
ใช่
เออไม่ว่าเขาคนบ้าไม่ได้นะ
ผมคนไข้โรงพยาบาลยโสเนี่ยเหรอ
สีมหาโพธิ์
เออบ้านบ้านเขาจะไอ้อยู่บนเขาจะสีมา
สีมหาโพธิ์เดี๋ยว
บ้านศรีสะเกษนี่
ศรีสะเกษกับกับ
หน้าตาเป็นตะกินก่อยแดงหมดจังวะ
ก่อยแดง
ดีวะก่อยแดง
ไอ้ไม่ขึ้นจะเป็นคนจังหวัดใดดิคือว่าแบบกินกินไปไปนี่ไหม
ศรีสะเกษแล้วก่อยตัวเป็นคนภาคใต้
อำเภออำเภอไหน
อำเภอเมือง
คนในเมืองตัวนี้
คนในเมือง
ไปคนเบญจลักษ์คนบ้านนอก
คน เป็นจลัก
แต่ก่อนมาเดือดตลกกับไปขึ้นตัวบักต้าน
อืม
เก็บบักต้านขาย
โต
เจ้านี่บ่เฮ็ดให้หนูจนจนหนูคลองเตยจนจนจนเขาเอียงว่า
เราก็นั่งกับไผกระต่าย
ตอมตอมใจตาย
แม่นข่อยนั่งไผกระต่ายนั่งกับบักหนูบักหนูกระต่าย
โอ้แสดงว่า
อาจารย์ดีอาจารย์ดีกระต่าย
คุยกับไผบ่ถึงชั่วโมงนี่ตาย
ต้องนั่งต้องนั่งนั่งนั่ง
นี่โอ้นางน้ำ
นั่งคุยกันเลยนะ
นางคุยกันแบบมึงสิเลยบ่
สามมือตายเลย
อีหลีบ่
ต่อจากนั้น
มึงขอทางแน่หนีก่อนจังหน่อยขอยานใต้เนาะ
บ่อยากนั่งบ่ตายบ่ตายดอก
เออถ้าถ้าบ้านเดียวกันบ่ตาย
บ่ตาย
แต่แต่คนอื่นบ่แน่นะคนอื่นบ่
คนไต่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 ใต้เลยนะ
นี่
อาจารย์ร้องมานะครับอาจารย์ร้อง
แรกผมว่าจะไปอยู่กับอาดีดอกดอกประดันนะ
นะ
ครับ
ทำไมไม่ไปอยู่ครับ
อะไรอะไร
นึกเบื่อเบื่อก็เลยพอเราออกสามปีอาดีตาย
อืม
เอาให้ฮานะ
ครับผมตอนหลังมาผมก็ไปอยู่ ไปอยู่กับป้องหนึ่งอยู่ได้สองปีนึกเบื่อเบื่อก็เลยลาออก
อ่ะฟังไปเรื่อยๆว่าจะหาไหมอ่ะ
พอเราออกป้องหนึ่งตายครับ
เล่าไป เล่าไปเรื่อย
แล้วทีนี้ผมมาอยู่กับสายสิญจน์ครับ
ๆอ่า
ตอนนี้ผมมาอยู่ได้ประมาณสักสองปีสามปี
กูไม่เล่นด้วยกูไม่รู้
อ่า
อยู่ได้นึกเบื่อเบื่อก็เลยลาออก
อ่าเอาเอาเอาให้ฮานะเฮ้ย
พี่ยังไม่อยากตาย
ไม่ฮาแล้วตบตบไม่ฮาแล้วไม่ฮา
อันไหนฮามึงบอกกูด้วยกูจะฮา
เออ
ตอนนี้ผมอยู่พี่สายสิญจน์นะครับอยู่ได้ประมาณสองสามปีแล้วนึกเบื่อเบื่อก็เลยลาออกพอลาออก
อุ้ยอย่าให้กูตายใช่ไหม
ยังไม่
ฮาแล้วใช่ไหมยังนี่มันจะฮาตรงนี้
อ่าระหว่างระหว่างที่เรารอลาบเป็ดกันเนาะลาบเป็ดสั่งอะไรบ้างครับคุณสายสินสั่งคุณคุณได้ข่าวว่าคุณเป็นเกาคุณกินเป็ดได้เลยครับเอ๊ะสั่งอะไร
เออมันแสบมันแสบ
ไม่ใช่คุณสั่งอะไรบ้าง
อ่านึ่งปลาก็ได้
เมื่อเช้ามีใครไม่รู้โทรหา น่าจะเป็นรุ่นพี่ที่เคารพโทรมาชวนไปกินลาบเป็ดครับเป็นเกา
โทรโทรหาคุณเอกเลยคุณสินครับ
เขาหาคุณสินเขาตอบว่า
ชวนไปกินลาบเป็ด
ชวนไปกินลาบเป็ด
มึงเอากูไปฆ่าดีกว่า
เขาบอกว่าเฮ้ยเจ้าส่วนเอผมไปกินลาบมึงส่วนผมไปกินลาบเป็ดมีบ่อายนะผมรับเนี่ยผมห้าเลย
ครับ ไอ้สายสินเด้เออ
คือทั้งศูนย์ทั้งเคารพนะ
โอ้เทิงดีใจว่าเขามาส่วน
แม่น
เทิงก็เครียดว่ามึงหูว่ากูกูป่วยอยู่
เป็นเก่า
เอ้ยเดี๋ยวข่าวว่าคุณไปพ่อทนายแป๊บเป็นบ่ไปได้ยาดีบ่ได้ยาดีบ้านบ่เมื่อเช้านี่เขาเอิ้นหยังเขาเอิ้นหยัง
เพชรสังขาดกับเพชรสังขาด
โอ้เพชรสังขาดกินเลยเด้อเจ้าคอยแนะนำให้เจ้ากินเลยเด้อเพราะเจ้ากินแล้วนี่
สำคัญ
เจ้าจะว่าถึงขาด
เออเพชรสังขาดกินเพชรสังขาดเนี่ยหายเลยต่อไปจะเป็นเพชรสังขังต่อ
กำลังกำลังสิบอกกำลังสิบอก
โอ้ไอ้สิขนมเอามาหย่อนไหม
เอาเอาเอา
เลยไปเลยเป็นสังขัง
เออบ่โอ้บ่อัน
ที่แรกก็คิดเลยสิบอกต้องบอกก่อน
แต่ที่มุกเดียวกันมันเล่นซ้ำกันมึงตายวันนั้นกันก่อนได้หายกัน
หายเร็วหายเร็ว
เอาอันนี้เนี่ยเอาให้อัน
อีสะดวก
คุณเอกครับฝากฝากฝากหนังนะครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้กำลังฉายอยู่นะครับเลิฟเรือร้อยเอ็ดนะครับ
อ่า
รายจ่ายถล่มทลาย
รายได้เหรอครับ
รายได้รายได้
<laughs> รายได้ก็สนุนสลายนะโอ้ยหนังดีนะหนังดีผมผมนี่ไปดูมาแล้วนะครับ ซึ้งแล้วก็มีน้ำตาคลอเรียกว่าน้ำตาไหลเลยครับ
เออซึ่งซึ่ง
พอดานางเอกนี่
เออ
บอบอให้มักกันนี่อู้
เออซึ่งอยู่ซึ่ง
ให้ได้เหรอให้ได้เหรอเรียกว่าแบบได้ได้ feel ได้อารมณ์นะนะอ่ะผู้ใดยังมาเมืองเนาะนี่ครับผู้กำกับมากด้วยฝีมือนะครับ จะเป็นผู้กำกับเป็นนักแสดงครับ แดงพระโขนงนี่เป็นผู้กำกับเลิฟเลยเป็นผู้กำกับครับ
ฝีมือเขานี่สุดยอดมากนะครับอ่าฝีมือของอ่าผู้กำกับคนนี้นะ
ครับ การกำกับหนังเลยครับ
ผู้กำกับหนังนี่แหละประเภทเรื่องฝีมือนี่เคยเห็นไหมแดงพระโขนง
อ่าอ่า
โอ้โหฝีมือนี่ผมว่าเขาสุดยอดจริง
เอ๊ะเดี๋ยวหลายคนสงสัยคุณคุณเอกนี่เป็นคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
กทมครับ
โอ้เป็นกรุงเทพเลยครับมันก็บอกเล่า
สารคามครับผม
เออว่าชัดเนาะสายสายสินเหรอครับ
คนละเอ็ดคนละเอ็ด
อ๋อนี่เราคนละเอียดนะสายสินเป็นคนไหนครับ
ผมคนทุ่งหม่องเหรอครับ
โอ้เป็นคนต้องหมองเนาะที่เสก็เป็นคนนะ
ผมคนศรีเกต
เป็นยังขึ้นนางคานี่ครับ
โอ้ก็ก็ลมมันเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวมามาถามจ่าเจิดเนี่ยเอ๊ะจ่าเจิดเมื่อเดือนที่แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
นะครับมันจะทรมานหนีแล้ว
มีคนร้าย
เออเราพาไปเอายา
บุกปล้น
บุกปล้น
ร้านเสริมสวยพอดีก็เป็นแฟนของผมเอง
อ่า
ข่าวขอบคุณหัวหน้าขอบคุณ
ข่าว โอ้พี่หม่ำนี่
ทีมงานทุกคน
พอพอได้ยินข่าวแกไปทันทีเลยนะ
ครับ
ซ้อมหมดก็ไปเลย
ครับ
ตอนนี้จับได้ยังครับ
จับได้เรียบร้อยรอตัดสิน
อ่า
แปดตอนนี้มีแล้วแปดคดี
ไอคนที่มานะ
ใช่
แล้วแล้วตอนนี้แฟนจิตสภาพจิตใจดีขึ้นยังครับ
เริ่มดีขึ้นครับ
เริ่มดีขึ้นแล้วนะ
กลับมาเปิดร้านตามปกติ
โอเคครับ เราก็มาสัมภาษณ์นักแสดงอีกท่านหนึ่งนะฮะจากภาพยนตร์เลิฟเลยเลยนะครับ คุณสมรักคำสิงห์นะครับ สวัสดีครับพี่บาสครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮียหน้าเหมือนพี่บาสเลยนะเออมันต่างเขาอย่างเดียวอะ
ต่างยังไง
เออไอสมรักเขามีกิน
ตัวนี้
เขาไม่มีแดกนะ
ครับ
มุกใช่ไหมเนี่ยมุกใช่ไหมเนี่ย
ได้ยิ้มได้ยิ้ม
ยิ้มเลยยิ้มเลยโอเคครับ
เมื่อกี้ครับ
ครับผม
อ่าเป็นแฟนของอ่าลูกน้องคุณหม่ำที่ว่า
อ่าเจ้าของร้านเสริมสวยนะ
ที่ว่าเมื่อ
นี่นี่ต้อง
สองอาทิตย์ก่อนนะ
ไม่ต้องบอกก่อนว่าจ่าเจือดเป็นใครก่อน
เออนี่
คุณสายสิน
เป็นเป็นสามีของ
ไม่ใช่ไม่ใช่จ่าเจือดเนี่ยคนจะได้รู้จักว่าเขาคือใคร
อ๋อเขาเป็นทหารนะครับ
แล้วก็
ที่ค่ายสุรศรี
ร้องเพลงอะไรนะ
คุณปูไข่เรื่องเพลงอะนะฮะ
โอ้โห
อ่าเพลงเรื่องฮะ
เพลงอะไรครับ
เพลงโจ๊ะจะจะ
เออก็แค่นั้นแหละ
เจอเจอเจอเออ
cover โจจะจากกับของที่เซียงนะครับนี่ถ้าถ้าใครได้เปิดเพลงเข้าไปเพลงมันมันๆสามช่าโจจะจะคนนี้แหละครับ
เขาเขาไปติดตามกันนะครับ
อ่า
เจิดจ้าจ่าสิบเอกครับ
อ่า
จบจับจับ
เอ้ยเป็นทหาร
ค่ายไฟเพลง
ปกปกติเป็นเอ่อรับราชการทหารนะครับ
ใช่ครับ
อยู่อยู่ที่ไหนครับ
ค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ครับ
ก็ใครผ่านไปผ่านมาแวะเวียนเขาไปทักได้นะครับ
ถามหาเขารู้จักหมดเลย
ครับ รู้จักครับ
ครับครับครับ
ใครมา
ใครมาอ่าอันนี้ครับปกป้องเกรียงไกรมาแล้วนะครับเมื่อคืนก็ได้ไฮโลเยอะนะครับ ปกป้องเกรียงไกรเอามาอ่าดุยดุยครับดุยดุยแล้วอ่านี่ดุยดุยครับเอ่อทำทำไมใครใครตั้งชื่อให้ครับดุยดุยครับ
อ๋ออาดูดอกกระโดน
ดูดอกกระโดนเป็นคนตั้งให้นะไปเอ้ยปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ปัจจุบันนี้ผมอายุ สี่สิบแปด
แม่แม่อายุเท่าไหร่
แม่อายุ ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองเดี๋ยวเดี๋ยวมันอายุสี่สิบแปดมันบอกว่าแม่อายุห้าสิบสองแล้วตกตกลงมึงคลอดก่อนกำหนดหรือไงเนี่ย
เออไอ้ก็เกินเวลาครับ
คลอดก่อนเกินเวลา เอ๊ะทำไมคุณได้มาอยู่กับคุณหม่ำครับ คุณดุยดุยครับ
ก็เจอกันโดยบังเอิญครับผม
เขาเก็บมาจากถังขยะเปียก
อ๋อ ไม่ใช่ครับเจอที่
อะไรไปไปไหนไปงาน
ที่เจริญกรุงสี่ห้า
อ๋อไปงานแล้วก็ไปเจอ
ถ่ายหนังพอดีถ่ายหนังพอดี
เอ๊ะเอ๊ะแต่ก่อนใช่คุณไหมที่ใส่พระเป็นพันๆองค์ที่คอ
ใช่ครับผมนี่แหละ
แล้วแล้วพระไปไหนหมดครับ
เขาขายแดงหมดแล้ว
อ๋อพระไปธุดงค์หมดแล้ว
ไปทุลงหมดแล้ว
เออพระไปธุดงค์เนาะ
ไม่มีแล้ว
แล้วแล้วใช่คุณไหมที่อยู่แถวแถวเยาวราชใช่ไหม
ใช่ครับผมนี่แหละ
ใช่เหรอ
ที่แสดงหุ่นเปิดหมวก
เปิดหมวกนะ
ซอยเก้าครับ
วันวันหนึ่งเป็นไงรายได้ไหม
ก็พอได้ครับพออยู่ได้ถ้าวันธรรมดาก็อยู่ศาลาแดง
ถามจริงๆ
รถไฟฟ้า
คุณมีเมียมีครอบครัวหรือยัง
มี
กี่คน
สองคน
คนแรกอายุ
หกสิบสอง
หกสิบสอง
ครับ
เอา อีกคนเนี่ย
อีกคนห้าสิบห้า
โอ้ห้าสิบห้ากับหกสิบสองทิ้งก็ไม่ได้ด้วยเมียทั้งสองคนแม่ขอ
ไม่ได้ แม่สั่งไว้ห้าม
เออห้ามทิ้ง
เพราะอะไร
เออเพื่อนแม่
ไว้เป็นเพื่อนแม่
เออเพื่อนแม่ด้วย
พี่ดูเป็นคนที่ไหน
อืม
คนใต้
นี่เขา
จังหวัดอะไร
เขาไม่ได้คนบ้านะหลายคนคิดว่าดุยดุยเป็นคนบ้าใช่ไหมคุณหมอเรียกดุยดุยว่าอะไร
เอาคนไข้
เห็นไหมเออเห็นไหม
เป็นคนจังหวัดอะไรนะพี่
เอาคนอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีตำบลมะกรูดบ้านปากกัน
อยู่บ้านใจกลางเมืองเลยใช่ไหม
อยู่ใจกลางเมืองเลย
ถามได้ไหม ทำไม ทำไมชอบวางระเบิดจังเลยที่ที่ สามจังหวัดภาคใต้
เออเออ
ถ้าวันไหนไม่วางระเบิดก็ไม่ปกติ
อ้าว
ไม่ใช่มุก
ไปแล้ว
ไม่ใช่มุกตัวเองใช่ไหม
ทำไมเขาถามว่าทำไมชอบวางระเบิดมึงจะถือทำเหี้ยอะไรมันหนักเขาพูดอย่างเงี้ยเออเอา
นะพี่ดุยถามหน่อย ทำไม ที่นั่นน่ะชอบวางระเบิดกัน
ที่ปัตตานีเนาะ
เพราะว่ามันมันหนักครับผมถือแล้วมันหนักมาก มันก็เลยวางระเบิด
อ๋อถ้าถือแล้วมันหนักจำเป็นต้องวาง
ต้องวางครับ
เออคุณเอ๊ะถามไม่คิด
แล้วทำไมเขาต้องวางเรือใบด้วยเรือใบครับตะปูเรือใบน่ะ
เออทำไมต้องวางตะปูเรือใบ
ถ้าวางเรือใบก็
ไป อ่ะไอไอจูนจูนเลยจูนเลย
มุกมุกพ่อสอนมาจำลืมหมดแล้ว
เออ
ทำไมเขาต้องวางเรือใบด้วย ที่ปัตตานีน่ะ
ต้องวาง
วางเรือหาง
วางเรือหางยาวครับ
ใครจะไปวางเรือหางยาว
ทำไม
เรียนความจำ
วางเรือหางยาวครับ
เคยวางเรือหางยาว
เคยวางเรือหางยาวครับ
มันเป็นอะไรที่ มันหนักใช่ไหม
มันหนัก
กูว่ามั่วนั่นคน
อันเทียงเหรอ มีตำสมก่อยงัวอุ้ยก่อยงัวคือแดงคือคือมันจะแสบเลย
แม่ครับ
โอ้โห ลาบงัวมึง สุดยอดด้วยว่าลาบงัวแต่ว่า รู้สึกว่า สิเลือดหน่อย อย่างมันต้องเลือดลอยๆกว่านี้ไม่ใช่สิแสบครับ ว่ามันต้องหาเลือดเพิ่มกันนะ
นี่
โอ้ย มันจะไปตรงเลือดมัน
ลาบเป็ด ปากเป็ดทอดส้มตำนะ
เกียบบอกว่าอย่าคนเดียวมันเกียบจะหายน้ำเกียบแม่ง
อันนี้
เหมือนว่าไม่ไม่น่าจะเราคนเดียวก็ลำบากให้เขามาลำบาก
เฮียก๊อฟนะเฮียก๊อฟ
ก็ถือครับมาอยู่แต่ก่อนนะ
ครับเมื่อคืนก็ได้เยอะนะครับเฮียก๊อฟนี่กินลาบเป็ดเยอะๆนะครับเฮียก๊อฟครับ ได้เยอะ
แล้วก็ดุยน้องด้วยผมไม่ได้ลองนะผมไม่ดุยน้องฟัง
เออไม่ดูแลหัวหน้าเลยไอ้ดุยอ่ะ
คุณแม่โทรมาถามพี่แดงว่าดุยตื่นหรือยังนี่ผมพูดเรื่องจริงผมได้ทำนะ คุณพ่อนัดสิบเอ็ดโมง
ตอนนี้มีซุกเล็กนะครับลาบเป็ดใช่ไหมคุณเอก
ใช่ครับ
โอ้นี่ส้มตำก็มีอันนี้แกงยังนี่แกงเฮ็ด
แกงเห็ดปลายังไง
โอ้นี่คุณสินเอาเอาเอาลาบปลาไหมคุณสายสินหน่อยเพราะว่าเขากินเป็ดไม่ได้เอาเอามาวางนี่เลย
ได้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 
นี่นี่ลาบปลาลาบปลาไม่ได้เอาเนี่ยลาบปลาเอาอ่า
นี่นี่ทิปเขาเอามาก่อนก่อนนะ
ครับ
กูก่อยงัวคนอื่นกูมีแต่แนวแสบๆเว้ย
เป็นมกปลาแดงมึง
ก่อยงัวนี่แข็งแกแดงมันต้องแข็งแข็งจังสิ
อ๋อ
นี่แข็ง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 แกแดงสิแสบ
อันนี้ ซุกเล็กแล้วก็ลาบเป็ดแซ่บๆทั้งนั้นเลยครับ
อันนี้ซกเล็ก
กินเลยกินเลย
อันนี้เนี่ยซกมก
น้ำน้ำผมไม่ได้จังขอบคุณมากนะแก้วนั้นเอาขอน้ำแข็ง
นี่เลยครับลาบเป็ดยโสครับ
แซ่บไปเลยครับ
ไอ้เนี่ย
ครับเนี่ยชื่ออะไรนะครับ
อันลาบเป็ดชาติเมือง
ลามาอีกเด้อล่ะ
อยู่อยู่แถวคูมันไต้ครับ นี่นี่หลังบ้านพ่อผมอยู่บ้านพ่อผมอยู่ข้างติดกันเนี่ยครับ
อย่าไปเดี๋ยว
เออจะเจอกินอาหารอีสานได้ไหมล่ะ
ได้ครับ
เออ
เป็นครั้งแรกครับ
เป็นคนที่ไหนอ่ะ
ผมเป็นคนจังหวัดพิจิตร
โอ้คนคนคนภาคกลาง
ครับ บอกว่าหลงรักเขาเรียกอะไรนะ
ซกเล็ก
ซกเล็ก
ครับ
อร่อยมากครับ ลองมาชิมกันดูครับที่ยโสธร
ลาบเป็ดลาบเป็ดชันเมือง
อร่อยจริง ใช่ครับ
ซกเล็กนะครับซกเล็กอยากจะให้มันอร่อยนะครับ
ให้เห็นยังไงครับ
นี่นี่นะครับ
เดี๋ยวดูดูการสาธิตการกินครับ
นี่เห็นมันแสบนี่นี่คือแจ่วขมนะครับนี่แจ่วขมอันนี้ขมอยู่แล้วแต่ว่าเขาจำแจ่วขมอีกมันขมกว่าเขานี่นะครับนี่นี่นี่
โอ้บักลูกโดดเข้าไปนั่นเลยบ่เผ็ด
อืม
ไม่ไม่มีใคร
ก็ดี
มานี่ดิเอ๊ะตำหูด้วย
โอ้โหครับแซ่บบ่แซ่บอร่อยไม่อร่อยนะครับ ดูครับ
กับปลาสับ
หมดเกลี้ยงเลยนะครับ
มีบัตรไหมเออดี
เนี่ยเขาไปตีอยู่นี่ได้เขาอยู่เลย